สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเราจะมาทําเมนูอาหารจีนกันนะคะและเมนูนั้นก็คือหมี่ส้วนั่นเองนะคะหลายหลายท่านคุนเคยเป็นอย่างดีนะคะถ้าเกิดเป็นลูกหลาเนเชื้อสายจีนนะ,ะเพราะว่าเมนูนี้เราจะทําสําหรับเทศกาลตรุษจีนหรือเวลามีไหวจ้าที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมนะคะก็จะมีเส้นหมี่ส้วน,นะคะเรานําไปต้มแล้วก็ามาแช่น้ำเย็นสําห้ับคุณผู้ชมก็ต้องนำมาคลุกน้ำมันพืชไว้แบบนี้นะคะ รวมไปถึงแคล,ลอดค่ะเห็ดหอมแช่น้ำนะคะหั่นเป็นชิ้นพอคําต้นหอมถั่วงอกน้ำตาลทรายน้ำมันพืชน้ำมันหอยสซีิ๊วขาวเนื้อปูนะคะนึ่งสุกแล้วนะคะกระเทียมสับพริกไทยป่นค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะต้องเปิดเตาแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนแบบนี้นะคะพอตอนนี้กระทะเราร้อนแล้วเราก็จะใส่น้ำมันพืชนะคะลงไป ใส่ไม่ต้องมากนะคะเพราะว่าผัดหมี่เสื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นผัดเส้นแบบแห้งนะคะเพราะ,ะนั้นจะใส่น้ำมันไม่เยอะจากนั้นนะคะเราก็จะใส่กระเทียมสับลงไปนะคะปริมาณของกระเทียมนะคะก็ขึ้นอยู่กับจำนวนที่คุณผู้ชมจะผัดนะคะว่าจำนวนกี่ที่นะคะถ้าผัดเดยอะอาจจะต้องใส่กระเทียมมากกว่าน,นี้นะคะวันนี้เราใช้กระเทียมประมาณหนึ่งช้อนชานะคะเพราะว่าผัดประมาณหนึ่งที่นะคะสำหรับคนที่กินจุเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่แครลลอทนะคะแล้วก็เห็ดหอมค่ะแครลลอทนี่ค่อนข้างสุกยากนะเพราะฉะนั้นจะต้องใส่เป็นระดับแรกๆนะคะถ้าเกิดมีการที่จะต้องผัดผักเนื้อแข็งแบบนี้นะคะเดี๋ยวเล้งใส่นิดนึงเดี๋ยวจะรอให้แครลลอทนะคะเริ่มจะสุกสักหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เส้นหมี่ซั่วลงไปค่ะนี่ก็หลีไฟนิดนึงนะคะปรุงรสนะคะด้วยน้ำตานทรายค่ะน้ำมันหอยค่ะ ระหว่างการปรุงนะคะถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่หลีไฟเนี่ยเส้นเหนียจะไหม้ก่อนนะคราะเราจะต้องหลีไฟก่อนนะคะเราถึงจะมาทําในขั้นตอนการปรุงนะคะแล้วตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะจานั้นเราก็ผัดขึ้นมาเสร็จแล้วนะคะเราก็จะใส่ถั่วงอกลงไปค่ะ สำหรับการขัดช่วงเส้นนะคะทีอาจจะขัดย่ามนั้นเราก็จะมีตัวช่วยคือ,อท,ที่แบบนี้นะคะเพื่อที่ให้คุกเค้าเส้นแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะคะรวมถึงจะทําให้เส้นไม่ขาดด้วยนะคะถ้าคุณผู้ชมใช้ตะหลิวอย่างเดียวเนี่ยอาจจะทําให้เส้นเนี่ยขาดได้เวลาที่เราผัดนะคะ แล้วเราก็จะใส่พริกไทยป่นลงไปด้วยนะคะตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่หั่นต้นหอมใส่ในลำดับสุดท้ายกันค่ะก่อนที่จะเสิร์ฟนะคะเราก็จะมาหั่นต้นหอมใส่นะคะในลำดับสุดท้าย ปุกเส้นนิดหน่อยนะคะแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะตอนนี้หมี่เสื้อของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนในการเสิร์ฟเลยนะคะคุณผู้ชมก็คีบเส้นหมี่ซส่วขึ้นมานะคะและ้วก็ไว้กลางจานนะคะ จากนั้นนะคะก็ตักเครื่องทั้งหมดโดยหน้านะคะสำหรับเนื้อปูนี่เรานึ่งสุกมาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะใช้เพื่อที่จะโรยบนจานนะคะว่าถ้านำเนื้อปูลงไปผัดกับเส้นเนี่ยเนื้อปูอาจจะเป็นเศษเล็กเศษน้อยซึ่งจะดูไม่น่ารับประทานนะคะเสรเราก็จะใส่เนื้อปูด้านบนนะคะ ถ้าคุณผู้ชมนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเวลาทําแบบนี้เนะปูก็จะเห็นเด่นชัดนะแล้วก็จะน่ารับประทานเป็นอย่างยิ่งนะคะเสร็จแล้วตกแต่งด้วยผักชีนิดหน่อยนะคะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะผัดหมี่เส่วนเนื้อปูนะคะ